หวัดดีจ้าพี่น้อง เป็นน้ำแข็ง เป็นเกล็ดน้ำแข็งจ้า <laughs> หวัดดีจ้าสุขุสุขคน ยายพามาเบิ่ง เป็นเกล็ดน้ำแข็ง อันนี้หลังบ้านนี่พี่น้อง เบิ่ง เป็นน้ำแข็ง เห็นบ่ มื้อแรกเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็ง ว่าแม่นเห็ดแข็งกระเดอกระดาอยู่บ่พี่น้อง <laughs> นั่นน่ะเห็นบ่ขาวๆ มื้อแรก มื้อนี้วันที่ 30บ่ 30พี่น้อง 30 30หยัง 30 ธันวาพฤศจิกาลืมหน้าลืมหลัง เบิ่งพี่น้อง มาถ่ายหลังบ้านให้พี่น้องเบิ่งจ้า ผักชีมื้อวานนี่ยังว่าพอกินได้อยู่เบิ่ง บัดมื้อนี้แข็งแล้ว อันนี้ก็กินได้อยู่เด้พี่น้องเบิ่งเนี่ย มันทันได้ดำ <laughs> แช่แข็ง แช่แข็งเบิ่ง เนี่ยผักชี แช่แข็ง ตู้เย็นธรรมชาติพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งกล้วยพ่อใหญ่เอาหยังไปคุ้มกล้วยเห็นบ่ขาวๆ เบิ่งผักอันขึ้นช่ายเห็นบ่ ผักขึ้นช่าย ขาวผ่อนไปเบิด ต้นหอม ขาวเต็มไปเบิดพี่น้อง ต้นกล้วยเอ้า ลมพัดต้นกล้วยโอ้ยต้นกล้วย พ่อใหญ่เฮ็ดไว้จั่งซี้นะเบิ่ง เอาใบไม้มาปกตอกล้วยไว้พะนะ มันสิแม่นบ่ล่ะ ฮะ เบิ่ง <laughs> ป๊าดต้นกล้วยแข็งกระเดอ โอ้ย เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องหน้าหนาว มื้อแรกเลยนี่ แข็งไปเบิดผักเห็ดขาวบ่ ขาวขาวไปเบิด เอ้าคือหิมะสิตกเนาะพี่น้องท้องฟ้าขาวไปเบิด นั่นน่ะ หนาวคัก ผักชี เบิ่งท้องฟ้าขาว วันหิมะปื๊ดหมอกพี่น้อง พุ้นน่ะยายสายตายาวอยู่พุ้นน่ะ เดี๋ยวไปทางพุ้นมีแต่หมอก ป๊าดหมอกหลายหนาวรถ หนาว หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเฮ็ดแข็งกระดอกระแดอยู่บ่ ยายก็บ่ได้เข้าป่าพี่น้อง ไปฉีดวัคซีนลืมเว้าพี่น้องฟัง ไปฉีดวัคซีน อันยาวัคซีนพระอายาไลแหมไข้ทั้งสอง พ่อใหญ่สองเข็มยายเข็มเดียว <laughs> เป็นช่องไข้ไข้น้อยๆพี่น้องไข้บ่แห้งบ่หลายไข้พระอายวัคซีนนะก็เลยบ่ได้ออกไป บัดมามื้อนี้เห็นบ่ขาวจานผ่าน ยายก็สิลาพี่น้องไปซ้ำนี้เนาะจ้า อุ้ยบ่แม่นน้ำแข็งเริ่มมาแล้วบ่พี่น้องน้ำแข็งเริ่มมาแล้ว หวัดดีจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนจ้าขอบคุณค่ะ